สาวอายุแค่ ยี่สิบ ไข้สูงจนหมดสติติดเชื้อรุนแรงทั้งร่างกายอัตราตายกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมอย้ำความสำคัญของการดื่มน้ำเว็บไซต์ soha รายงานกรณีของผู้หญิงจากฝูโจวประเทศจีนอายุเพียงแค่ ยี่สิบ กลางๆถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนื่องจากมีไข้สูงและหมดสติหลังจากตรวจแล้วแพทย์พบว่าร่างกายของเธอติดเชื้อรุนแรงและมีอัตราการเสียชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจเสียชีวิตได้ทุกเมื่อตามที่แพทย์ระบุคนไข้มีอาการช็อกเล็กน้อยขณะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลผลการตรวจเลือดพบว่าภาวะเป็นพิษสูงหรือภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นโรคร้ายแรงที่การติดเชื้อแพร่กระจายไปทั่วร่างกายเมื่อติดเชื้อแล้วอัตราการเสียชีวิตมักจะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคสนี้โชคดีที่หลังจากรักษาด้วยยาแล้วอาการของคนไข้ก็ดีขึ้นตามลำดับทั้งนี้ระหว่างการรักษาแพทย์พบว่าแหล่งที่มาของการติดเชื้อทั่วร่างกายน่าจะมาจากระบบทางเดินปัสสาวะเช่นไตท่อไตกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะซึ่งมีอัตราการเกิดได้สูง โดยในผู้หญิงมีโอกาสถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นโรคติดเชื้อที่พบบ่อยเป็นอันดับสองในร่างกายมนุษย์รองจากการติดเชื้อทางเดินหายใจส่งผลอย่างมากต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย แพทย์วินิจฉัยว่าการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะของผู้หญิงคนนี้แล้วเกี่ยวข้องกับการดื่มน้ำน้อยอีกทั้งเธอยังชื่นชอบการเต้นเหงื่อออกมากแต่กลับขี้เกียจดื่มน้ำแม้จะพบว่าตนเองมีอาการปัสสาวะบ่อยปัสสาวะออกน้อยลงความเจ็บปวดจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและก็มีเลือดออกเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่ได้สนใจอะไรมากนักเพื่อป้องกันการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะต้องดื่มน้ำให้มากขึ้นปัสสาวะบ่อยๆหลีกเลี่ยงการนั่งเป็นเวลานานและการกลั้นปัสสาวะนอกจากนี้ระดับการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะจะแย่ลงเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปและจะตามมาด้วยการปัสสาวะผิดปกติ ดังนั้นแพทย์จึงแนะนำให้ใส่ใจกับการเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อให้สามารถตรวจพบได้ตั้งแต่เนิ่นๆและรักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆตัวอย่างเช่นหากคุณปัสสาวะบ่อยเร่งด่วนปัสสาวะเจ็บปวดเล็กน้อยหรือมีเลือดออกเล็กน้อยคุณอาจมีอาการดีขึ้นได้ด้วยการดื่มน้ำมากขึ้นและปัสสาวะบ่อยขึ้นในกรณีนี้สามารถสังเกตตนเองที่บ้านก่อนได้แต่ถ้ามีอาการไข้หรือปวดหลังชัดเจนแสดงว่าเชื้อลามไปที่ไตแล้วในเวลานี้ควรไปพบแพทย์เพื่อจะดีที่สุด